ตาสวยจริงๆ อืม อืม
เฮ้ย
โอ้ยอ๋อ อ๋อเฮ้ย นี่
ไอ้พวกคนชั่วชอบรังแกคนอื่นนักใช่ไหม
ผู้กล้าระดับวิญญาณพรหมยุทธ์ขึ้นไป เขาคือ อืม ฮะ
ไอ้ผู้อาวุโส
อ๋อ
คุยคุย
อ๋อ
ยังไม่รีบไสหัวไปอีก
ไปไป ช้าก่อน พี่สารบอกให้กลิ้งออกไป
ยังไม่นำทางอีก
เออแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเชิญครับเชิญครับ
เขาเป็นใครกันนะนั่นน่ะสิ
เฮ้ยนี่ป้ายผู้อาวุโสสำนักวิญญาณยุทธเจ้าว่าคนพวกนั้นเป็นใครกัน
อืม
เชิญครับ
พวกเจ้าเป็นคนของสำนักวิญญาณยุทธ
วางใจเถอะ พวกเราเป็นศัตรูกับสำนักวิญญาณยุทธตัวจริงแน่นอน
แล้วป้ายคำสั่งของผู้อาวุโสล่ะ
อาจารย์ข้าได้มาโดยบังเอิญก่อนเดินทางท่านมอบป้ายคำสั่งให้ข้าโดยเฉพาะให้เราเดินทางในแผ่นดินได้สะดวก
น่าจะตามออกไป สั่งสอนพวกชั่วจองหองนั่นให้หนัก
หากเจ้าลงมือสำนักวิญญาณยุทธจดบัญชีแค้นกับสมาคมช่างตีเหล็กถึงตอนนั้นสมาคมได้เดือดร้อนแน่
อืม
ท่านอาวุโสซื่อหลง ข้าเห็นว่าความสัมพันธ์ของสมาคมกับสำนักวิญญาณยุทธเหมือนจะขัดแย้งกัน
ในสายตาสำนักวิญญาณยุทธสมาคมเราเป็นแค่ซี่โครงไก่ กินก็ไร้รสชาติทิ้งก็เสียดาย แต่เจ้าไม่เออซื้อชั่วนั้น คิดจะปรับปรุงสมาคมใหม่ไว้หารายได้ส่งคนมาหาเรื่อง คนของเราบาดเจ็บไปไม่น้อย
สำนักวิญญาณยุทธเมืองเกิงซินอยู่ที่ไหน
ทางตะวันออกของเมือง
ความอับอายของไม่เอ๋อซือเขาต้องเอาคืนแน่เจ้าอ้วน เดี๋ยวเจ้าไปจับตาดูพวกนั้นเอาไว้แต่จำไว้ให้ดี ห้ามวู่วามเด็ดขาด
ยกให้ข้าจัดการเถอะ
ท่านอาวุโสซือหลงรบกวนเตรียมของที่พวกเราต้องการให้เร็วที่สุดการประมูลของสมาคมวันพรุ่งนี้ช่วยให้เราเข้าร่วมด้วยนะครับ
อืม
เสี่ยวอ้าวหลงหลง มีภารกิจสำคัญสองเรื่อง ที่ข้ายกให้พวกเจ้าจัดการ